สวัสดีครับวันนี้ก็จะมา แนะนำนะครับวิธี การไล่ ด้ายนะครับก่อนจะติดลูกแหนะครับอันนี้ผมก็สานรอบสุดท้ายแล้วนะครับ แหผืนนี้เป็นแหด้ายสามนะครับ นี่ ด้ายสามจะเป็นนี่นะครับ ตาสุดท้ายของด้ายสามคือ ตานี้นะครับ อันนี้รอบสุดท้ายของเขาแล้วก็ ต่อลงมาด้วยด้ายสี่นะครับนี่ผมไล่ด้ายสี่ลงมาแล้วก็ รอบสุดท้ายนะครับเป็นด้ายหก อันนี้ เป็นด้ายรอบสุดท้ายก่อนที่เราจะติดลูกแหนะครับเดี๋ยวถ้าติดลูกแหก็จะใช้ด้ายหกหรือด้ายเก้าก็ได้นะครับที่จะ เอามาติดนะครับ ผมก็จะไล่ด้าย เบอร์ละรอบนะครับ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมนะครับลองเอาไป ใช้กันดูนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ